ว่าเอ่อมีจุดอะไรที่แบบผิดพลาดแล้วแบบแก้ไขไม่ได้มั้งคะ
เยอะมากเลย เยอะมากเลย ยังมีหลายอย่างที่ยังทำไม่ได้เลย บางอย่างก็ ก็ยังรู้สึกว่าทำได้ แต่ก็ทำได้ไม่ดี หรือไม่ค่อยเสถียรบ้างครับ ซึ่งผมว่ามัน มันโคตรดีเลยอะ อะไรเหล่านั้นน่ะ มัน มันคือทำให้เราโคตรเป็นมนุษย์เลยอะ การที่เราไม่ได้รู้ทุกเรื่อง แล้วก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องอะ มันทำให้เราค่อย ๆ เรียนรู้มันได้ แล้วก็คุณค่ามันเกิดในช่วงเวลาที่เราพยายามที่จะแก้ไขมัน หรือปรับปรุงมันเรื่อย ๆ อะครับ คุณค่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ บาง บางทีเราเกิดมาแล้วเราทำเรื่องนี้ได้เลย คุณค่ามันอาจจะไม่ได้มากเท่ากับเรื่องที่เราต้อง ต้องพยายามกับมัน ใช่ แต่ว่าถามว่าทุกวันนี้รับผิดชอบอะไรได้ดีไหม ในเรื่องที่สอนคนอื่น ผมก็ยังต้องทำในส่วนของเราเองเหมือนกันนะ เราก็พยายามทำไปด้วยกันกับคนอื่น อย่างเงี้ย อยู่แล้ว ใช่ มันก็จะมี แต่ว่ามันก็จะมีคนบางประเภทที่มันแก้อะไรไม่ได้อีก ก็จะมีอีก มันจะมีจริง ๆ ใช่ ๆ บางคนก็คือแบบเป็น เป็นใต้ตมของบัวใต้ตมไปอีกทีหนึ่งอะ
พอแล้วพอแล้วเจ็บไปหมดแล้ว
มัน มันจะมีบัวเหล่าที่ ห้า อยู่ ใช่
งั้นก็ขอกำลังใจได้ไหมคะ
สู้ ๆ เลย สู้ ๆ เลย เราเชื่อว่าแบบว่าน่าจะทำได้ ดูจากเสียงการ์ตูนก็น่าจะเป็นคนที่แบบว่ามีจุดที่เลือกจะมองอยู่ ก็ขอให้แบบเลือกมองใน ในมุมที่ดีอะครับ ทุกเรื่องมันมีเรื่องที่ในมุมที่มันมี เราเอาตัวเองไปอยู่แล้วมันสุขหรือทุกข์อะ มัน มัน ว อ มันวางมุมมองให้ดีนะ ค่อย ๆ นั่นแล้วก็ มีความสุขไปเรื่อย ๆ โฟกัสไป อย่างบางเรื่องมัน มันเลวร้ายมาก เรื่องคนไร้มารยาทมันก็จะมี ใช่เปล่า เราก็จะต้องไปโฟกัส เออ ไอ้คนที่เหลือเออที่เขา
เสียงใครเลยเนี่ย
ต้องทนอยู่กับเราด้วย อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ๆ แต่เขาอาจจะกดปิดไมค์อยู่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนอื่นก็ไม่รู้สึก อะไรอย่างเงี้ย ใช่
ตอบคำถามได้ดีมากเลยขอบคุณมากนะคะ
ประมาณ ครับ ขอบคุณมาก ขอโทษแทนพี่อาร์ตด้วยนะ ขอโทษด้วย ขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
พอเราจะเข้าไปตอบแล้วนางก็ unsend แล้วเป็นอย่างเงี้ยทุกครั้งเลย บางทีนางพิมพ์อะไรมาไม่รู้รัว ๆ ๆ แล้วแบบเราไม่มีเวลาตอบ พอเราเข้าไปตอบปุ๊บก็จะ unsend อีกแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ เราควรจะทำยังไงกับเพื่อนแบบนี้ดีอะคะพี่
อ๋อ อา
มันเห็นแล้วมันแบบมัน มันหงุดหงิดแล้วรำคาญ รำคาญใจอะค่ะว่าแบบทำไมต้อง unsend ทำไมไม่ LINE ทิ้งไว้ล่ะ อะไรอย่างเงี้ย
พี่ พี่เจอบ่อยครับ พี่เจอบ่อยครับ
ค่ะ
เออ วิธีแก้ปัญหาของพี่คือพี่ก็จะเฉย ๆ ครับ
ก็คือ ignore ไปใช่ไหมคะ?
อืม เพราะพี่รู้สึกว่าคนเราจะเป็นเพื่อนกันจริง ๆ มันไม่ควรน้อยใจกันเรื่องแค่นี้อะ
อืม
คือ ดูอย่างพี่หนุ่มกับพี่มดเขาด่ากันแบบ คือก็รู้แหละว่าเขาด่ากันจริงๆ คือ inner คือเขาด่าเขาไม่ชอบกันแหละแต่ว่า
ด่าจริงไหมโอ๊ตว่าโอ๊ตว่าด่าจริงไหมโอ๊ตว่าด่า
ผมว่าด่าจริงผมว่าด่าจริงผมว่าด่าจริง
จริงจริงเรื่องจริงอยู่แล้ว
โอ๊ตว่ามีอารมณ์ไหมมัน
ไม่ถูกกัน
มันมันต้องมีการผสมสิ่งไม่ชอบลงไปบ้างพี่
พี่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 
คนเราไม่งั้นไม่ด่าแรงได้ขนาดนี้หรอก
ใช่ด่าจริงด่าจริง
จริงเหรอเวลาพี่หนุ่มด่าคือด่าจริงถูกไหม
ใช่ด่าจริง
ด่าจริง
อ๋อโอเคโอเคต่อเลย
<chuckles>
ผมก็เลยรู้สึกว่า คือคนจะเป็นเพื่อนกันนะ มันต้อง มันต้องรับนิสัยได้ทุกอย่าง อย่างเช่น ไอ้เรื่องที่เราไม่อ่านไลน์ไม่ตอบไลน์ บางทีเราก็ไม่สะดวกจริงๆอ่ะ
อืม
ถูกปะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เขา แล้ว แล้วมันเป็นอย่างงี้หลายครั้งมากเลยอะค่ะ แรก ๆ เราก็จะถามว่าแบบ unsend อะไร ทำไมอะไร
อือฮึ
แต่พอเป็นบ่อยเข้าเราก็ เราก็ ignore ไป แต่ แต่ก็มีที่เขา LINE มา แล้วเขาก็ unsend อีก
หรือว่า หรือว่าพี่มองอีกมุมนึง เขาอาจจะแบบว่าไปอยู่ในกลุ่มอะไรแล้วส่งคลิปโป๊มาแล้วส่งผิดหรือเปล่าลูก
<chuckles> ไม่ใช่ค่ะ เพื่อนผู้หญิงค่ะ
เขาก็เลย unsend พี่เคยนะ พี่เคยนะ พี่เคยลั่นเหมือนกัน
อ๋อ <chuckles>
พี่เคยลั่นลั่นคลิปโป๊มาในกลุ่มครอบครัวก็มี
อัน อ๋อ ก็ unsend ใช่ไหมคะ
เออ พี่ unsend ไม่ทันด้วยครับ
แล้วครอบครัวไม่ถาม
พี่มาเห็นตอนเย็นแล้ว
อ๋อ แล้วครอบครัวไม่ถามเหรอคะว่า unsend อะไร
อืม เขายิ้มกันเขินๆนะครับ
<chuckles>
แล้วก็ส่ง อีโมจิเขินๆมา น่ารักดี
อ๋อ โอเคค่ะ
<laughs> ไม่แต่พี่ พี่ว่า พี่ว่า พี่ว่าเขาอาจจะเป็นคนขี้น้อยใจ เราก็ต้องมองข้ามเรื่องนี้ แล้วก็ คือถ้าจะเป็นเพื่อนไงก็ต้องมองข้ามนิสัยเสียข้อนี้ของเขาให้ได้อะไรเงี้ย ถึงจะเป็นเพื่อนกันได้
อืม แต่แบบไม่ค่อยได้คุยกันแล้วด้วย
นานแค่ไหนอะกว่าเราจะตอบเขาอะนานแค่ไหนกว่าเราจะตอบเขา
ประมาณแบบ ประมาณ สาม ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราขับรถ้
โอ ย
ข้ามจังหวัด อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราแบบไม่ได้มีเวลา แต่คือเราใส่นาฬิกาเนาะ แล้วแบบนาฬิกามันแจ้งเด้งมาแหละว่าแบบ อ่า โอเค เพื่อนคนนี้ LINE มา อะไรอย่างเงี้ย เราเลยรู้ว่าเขา LINE มา
ของพี่อ่ะ บางทีนนท์ไลน์มาหรือพี่โค้ดไลน์มาพี่สามวันพี่ยังไม่อ่านเลย
ใช่กูเคย
ถามว่า
จริงๆ พี่ พี่เป็นคนไม่ค่อยอ่านไลน์
ใช่พี่โอ๊ตแม่งไม่ไม่ตอบไลน์แบบแปดวันอะ
นี่อะ ทีเจมาแล้วเห็นปะ
ใช่
ไลน์มาคือ
อ๋อ
ไม่ตอบ
คือไม่ตอบเลยจริงๆ
คือ คือพี่รู้สึกว่าถ้า
ไม่อ่านไม่
คือ
มีอะไรด่วนน่ะ
สนใจเลย
มีอะไรด่วนน่ะก็คือต้องต้องโทร
ต้องโทรใช่ไหม
ต้องโทร
โทรดีกว่า
อืม มันเลยกลายเป็นว่าแบบ
ซึ่งซึ่งในมุมของ
<chuckles> แบบแบบ
ในมุมของนนท์ที่ทักไปก็ไม่ได้ด่วนนะ ใช่
ใช่
อ๋อ <chuckles>
รู้ครับพี่มีอะไรด่วนไหมครับ
สรุปเลยก็คือ สรุป สรุปเลยก็คือเราก็ ignore ไป เราก็ไม่ต้องแบบไปถามเขา เราไม่ต้องไปแบบว่า ไปถามเขาใช่ไหมคะว่า ทำไมต้อง unsend อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปคาดคั้นจากเขาใช่ไหมคะ?
คือพี่ไม่รู้ว่าไอ้คำใช้คำว่า
ถามเพื่อ
ignore มันจะดูรุนแรงไปหรือเปล่า แต่พี่รู้สึกว่า
อืม
ก็ก็มองใช้คำว่ามองข้ามดีกว่า มองข้ามอะไรแบบเนี้ยไป ก็คือ ก็คือ คือเขา เขา เขาก็อาจจะ อาจจะมีอะไรสำคัญจริงๆ ก็โทรหากันก็ได้ หรือแบบ หรือก็อาจจะโทรไปเลยก็ได้ เฮ้ยเธอเมื่อกี้แบบส่งมาแล้ว unsend ไปแบบมีอะไรหรือเปล่า ด่วนไหม อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ยุ่งอาจจะไม่ค่อยได้อ่านอะไรแบบนั้น
อื ม
แสดงให้เขาเห็นว่าเรายังเป็นห่วงเขาอยู่
อ๋อค่ะ
ใครกวกปากครับเนี่ย
ใครฉี่ครับ
อาร์ต อาร์ต
ใครจะนอนคะเนี่ย
อาร์ต
โทษโทษโทษกูเติมซูโจ
โซจู
ได้ ได้ค่ะ <laughs> มันเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอเราแบบ LINE หาใคร เราไม่เคย unsend เลยอะ อืม แค่นั้นเองค่ะ
อืม
เราเลยรู้สึกว่าหงุดหงิดเฉย ๆนั้นมัน
คนอื่นว่าไงอ่ะคนนนท์ว่าไงพี่โค้ดว่าไงเรื่องนี้
อืม ไม่รู้ว่ามันดู
นนท์ว่าไงนนท์นนท์ว่าไง
มันดูเล็กน้อย มันดูเล็กน้อย
อืมใช่
ใช่ มันเล็กน้อย แต่มันหลายครั้ง
อีกอย่างแบบ สิ่งสิ่งหนึ่งที่เรา
ที่เขา unsend อาจจะเป็นเพราะอ่ะโอเค
ที่เรารู้สึก อืม ที่ ที่นนท์รู้สึกเลยคือ เดี๋ยวเนี้ยคน คน ณ ปัจจุบันมักจะแบบ โทร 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 LINE อะ ซึ่งซึ่งมันดูไม่ค่อยแบบ
อ๋อใช่
<tsk> สำหรับผมมันดูไม่ค่อยทางการ หรืออะไรเท่าไรเลยอะ แล้วบางที คือเดี๋ยวนี้มัน มันปิดเสียงได้ไง LINE อะ เรารับแค่เบอร์ได้ ซึ่งบางคนก็ยังเข้าใจว่าการโทร LINE เนี่ย คือการ การโทรในเชิงแบบจริงจังนะ แบบ โพรเฟสชันนัล มัน ผมว่ามันแอบดูไม่ค่อยทางการเท่าไร แล้วเรื่องเร่งด่วนมันก็ เออ นั่นน่ะ ไม่ ไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่ถ้าจริงจังก็คือโทรคุยกันเลย แล้วมัน unsend ไม่ได้ ที่สำคัญมันได้ฟังน้ำเสียงกันด้วย คนคุยกันน่ะ
จริงค่ะ จริง ๆอันนี้เห็นด้วย
ใช่ ใช่มั้งโอเค
แต่ผมเป็นคน unsend บ่อยนะ ผมชอบไลน์ไปแล้วก็ unsend
เพราะอะไรคะ?
อาเหมือนกัน <chuckles>
เพราะว่า
อันนี้ต้อง
<chuckles> อยากรู้เหตุผล
คือบางทีว่า เวลาเราไลน์ไปแล้วก็เขาไม่ตอบนานๆเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ
ไม่มั่นใจ
ไอ้เหี้ยเออมันมันเหมือนแบบ
ไม่ชัวร์แล้ว <laughs>
เออกูกูกูทำอะไรผิดปะวะหรือว่า
เสีย self อะไรงี้เปล่าคะ?
ไม่ควรหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยก็เลย unsend อะไรเงี้ย
อ่า
สะดวกใจจะคุยกับเราหรือเปล่านะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าหลายวันเกิน
เอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เพื่อน เพื่อนอาจจะเป็นแบบ แบบนั้นก็ได้ค่ะ แบบเหมือนที่ ที่แบบ Your Boy ที เจ บอก อืม
เคย unsend เหมือนกันครับ
เพราะฉะนั้นเรา
ผมเคย unsend ทีหนึ่งเพราะผมเมาลูกค้า
ค่ะ
แต่ผมส่งไปให้ลูกค้าครับ ต้องรีบ unsend ก่อนนะ
<laughs>
โอ้ยอย่าให้เกิดขึ้นในบริษัทกูนะอาร์ต
เราจะไม่มีงานก็ตรงเนี้ยอาร์ตเราไม่มีงานกันตรงเนี้ยโคตรคูลกูดเดย์ไม่มีงานตรงเนี้ย
อืม
ผมพูดให้ตลกครับพูดให้ตลก
<chuckles>
<laughs> พูดเล่นครับ โอเค
โอเคค่ะเข้าใจเข้าใจแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ
<chuckles> ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สู้ ๆ สู้ ๆ